คุณผู้ชมครับ อย่างที่ผมบอกไว้ในช่วงแรกนะครับว่า วันนี้ผมจะพาไปพบกับบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งผมใช้เวลาในการเดินทางไม่นาน เพราะบ้านของคุณยายอยู่แค่จังหวัดนครปฐมนี่เอง และวันนี้ผมก็เดินทางมาด้วยรถประจำทางครับ แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็น ผมเดินทางต่อด้วยบริการทางเรือแบบช่วยตัวเอง บ้านคุณยายแกก็อยู่ไม่ไกลครับ หลังที่คุณผู้ชมเห็นข้างหน้านี้แหละ แต่ผมสิ ยังไปไม่ถึงสักที เพราะตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเคยพายเรือครั้งแรกนี่แหละครับ
ไปมายาก จะเลี้ยวไปไหนเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงบ้านที่ ชาวบ้านแถวนี้ครับเขาแนะนำมาว่าเป็นบ้านที่มีบุคคลที่น่าสนใจครับเป็นคุณยายคนหนึ่งครับที่เขา มี กิจกรรมหลายๆอย่างมีการดำเนินชีวิตที่น่าจะเป็นต้นแบบให้กับเราได้ครับเดี๋ยวคืนนี้กะว่าจะมาขอคุณยายค้างสักคืนหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่บ้านไหมไปดูเลยครับ คุณยายสวัสดีครับ คุณยายให้คุณยายแพรปะครับคุณลุงสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับว่า คุณยายแพรแกยังดูแข็งแรงอยู่เลยครับ
คุณลุงอันนี้คุณยายเป็นแม่ของคุณลุงป่ะฮะ พอดีมีคนแนะนำมาว่า ชีวิตของคุณยายเนี่ยมีความน่าสนใจก็เลยอยากจะมาขอเรียนรู้วิถีชีวิตเห็นว่ายายแบบปลูกผักเองไปขายที่ตลาด อยู่แบบพอเพียงครับงั้นวันนี้ผมต้องมารบกวนคุณลุงแล้วก็คุณยายขอค้างที่นี่สักคืนนะครับ
ครับได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอฝากท้องกับคุณยายคุณลุงไว้ด้วย
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้เสร็จแล้วเดี๋ยว
กำลังจะทานกันพอดีเลยใช่ไหมครับโอเคครับ
อันนี้เป็นต้มตะโกกปลาตะโกก
ต้มปลาตะโกกนั่น
ผมก็ยังไม่เคยเห็นปลาตะโกกมันเป็นยังไง
ปลาตะโกกตัวใหญ่
ช้อนเอาที่ไหนหาไม่เจอ
ในงานข้างบนนี่
อ๋อ เซอร์ ยายข้าวกี่ทัพพีดีครับ
ไม่เยอะถ้าพี่พอผ่านก็พอ
อันนี้มะม่วงอะไรยาย
หกร่อง
โอ้โห เขาว่าหวานมาก
หกร่องหวาน
มะม่วงนี่มาจากต้นยายปะเนี่ย
จากต้นทางนั้น
โตมาก็สอยกินละอยู่หน้าบ้านหลังบ้าน ให้เด็กรุ่นหลังไม่ค่อยรู้คุณค่า ปลูกนี่โอ้โหต้องดูแลต้องลำบากนะยาย
ลำบากเลย ต้องฉีดยาแต่ของยาย
อ๋อนี่มันมีบวบอยู่นี้ด้วยยาย
แม่มาถึงบ้านคุณยายแพรขนาดนี้ทั้งทีคุณยายไม่แคร์สื่อครับ อาสาเป็นไกด์พาผมเดินชมพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆบริเวณบ้านทันที
คือถ้ามันเป็นยอดก็เอาได้หมดเลย อ๋ออันนี้บวบใช่ไหมยายที่ตัดอยู่เนี้ย
คุณยายพาผมดูสวนจนเพลินไปสักหน่อยจนลืมไปว่าตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับ ท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดลง ชุมชนแถวนี้ก็เป็นธรรมดาที่ต่างคนต่างก็กลับเข้าสู่ที่พักอาศัยเพื่อเตรียมพร้อมที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองในเช้าวันใหม่ ผมกับคุณยายแพรก็เช่นเดียวกันครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องรีบไปอาบน้ำก่อนเพราะคุณยายแพรแกเข้านอนแต่หัวค่ำครับ
สดชื่นครับ เดี๋ยวคุณยายคงนอนแล้วเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปนอนก่อนพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าครับ คุณยายเตรียมที่นอนไว้ให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามีภารกิจสำคัญกับคุณยายครับ
เช้านี้เป็นเช้าวันแรกของผมที่ได้สัมผัสกลิ่นอายของบรรยากาศยามเช้า และทำให้ผมได้รู้ว่าการตื่นเช้าได้สอนอะไรหลายๆอย่าง
ยายนี้เอาอะไรไปขายมั่งครับ
ก็มีมะม่วง แล้วก็มีมะนาว
ภารกิจของผมในเช้านี้คุณยายพาผมไปในสวนผักของแก และคุณยายก็ได้เล่าเรื่องราวให้ผมฟังด้วยครับว่า แกอยู่กับแม่น้ำท่าจีนมาตั้งแต่เกิดครับ มีวิถีการดำรงชีวิตแบบชาวสวน ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีกันหมดทุกคน
นึกว่าลูกจบแล้วจะสบาย มันก็ไม่สบายเราก็ต้องทำอยู่นั่นน่ะ
อืมครับ
ไอ้เขาก็ไม่ให้ทำลูกก็ไม่ให้ทำ
อืม
แต่เราก็ไม่เคยรบกวนลูกนะ ทีนี้ว่าเราอยู่เปล่าๆว่างๆก็ขี้เกียจรำคาญนั่นก็ ทำไปวันๆ
อืม
แต่ด้วยความที่คุณยายแกอายุมากแล้ว ลูกๆก็เลยไม่อยากให้ทำต่อเนื่องจากเป็นห่วงสุขภาพ แต่แกดื้อครับ ก็จะให้ทำยังไงได้ ก็มันเป็นอาชีพชาวสวนของคุณยาย ที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องมาตั้งแต่คุณยายยังสาวๆนี่ครับ
ทำไร่ปลูกมันปลูกเผือก ลำบาก รดน้ำ ก็มีความสุขดีก็ไม่ทุกข์ร้อนอะไร
อืมครับ
เราก็ไม่เดือดร้อนอะไรลูกเต้าก็ไม่เดือดร้อน เราก็ มีกินมีใช้
ทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตที่แกทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณยายงั้นไปดูกันครับว่า คุณยายแพรแกปลูกอะไรไว้บ้าง
คุณผู้ชมครับกว่าจะได้ผักมาแต่ละกำนี่มันแลกด้วยหยาดเหงื่อเหนื่อยมากๆเลยครับถ้าไม่มาสัมผัสเองนี่จะไม่รู้เลย ดังนั้นเนี่ยพอเวลาไปซื้อผักซื้ออะไรจากคุณยายนะครับก็อย่าไปต่อราคาเขาเลยครับ เหนื่อย แล้วมันจะแตกยอดออกมาอีกป่ะยาย
แจกสิ
กี่วันแตกอะครับ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะ
ใส่ถุงอะยายใส่นี่เหรอ
ใช่
หลังจากที่ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับที่ เราได้ตื่นนอนมาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวนะครับแล้วก็ไปเก็บผักต่างๆกันมากมายเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ คุณยายจะเอาใส่เรือไปเพื่อไปขายที่ตลาดน้ำครับก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ระวังนะยาย ยายบอกสบายมาก ทำมานานแล้ว
เห็นไหมล่ะครับว่าคุณยายแพรแกแข็งแรงขนาดไหนตั้งแต่ลีลาการเก็บผัก
เกาะเรือให้เราลงข้าง
ตลอดจนฝีไม้ลายมือในการพายเรือของแกไม่ธรรมดาเลยทีเดียวขนาดคนหนุ่มอย่างผมยังต้องขอยอมแพ้คุณยายเลยครับ จุดมุ่งหมายของผมกับคุณยายแพรก็คือตลาดน้ำวัดลำพญาครับ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวพบกันในช่วงหน้า
ชุมชนที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่นะครับอย่างที่เห็นนะครับการเดินทางสัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นวันนี้ที่เราจะไปขายของกันก็ใช้เรือนี่ครับพายไป
ล่องเรือมาหารัก สักคน มีไหมคนที่ใจรักแน่ แปดย่านน้ำและลอย
ได้แค่นี้ครับโค้งเลี้ยวโค้ง เดี๋ยววันนี้สว่างเยอะครับเดี๋ยวมันจะมาช่วยยายแหวกสว่างเพื่อที่จะเอาเรือเข้าไปจอดอยู่ตรงนี้ นี่ทุกอย่างนี่5 บาทหมดเลยใช่ไหมยายยกเว้นมะม่วง
5 บาท 5 บาท
ครับ ได้กี่บาทแล้วยายวันนี้
<laughs> ยังไม่ได้นับเลยได้กี่บาทก็ไม่รู้ขี้เกียจ ขี้เกียจก็หยุด ถ้าขยันก็มา